ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ โรงงานอยู่ได้พี่น้องประชาชนต้องอยู่ได้ด้วย เมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมามีคำร้องของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองแงะอำเภอสะเดา ว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาเป็นอย่างมากจากโรงงานยางพาราจึงส่งข้อมูลถึงนายกชายสสเดชอิศขาวทองและสส สุภาพรกำเนิดผลสส น้ำหอม ทางนายกชายซึ่งยังติดภารกิจอยู่ที่กรุงเทพมหานครจึงได้สั่งการให้คณะทำงาน ประกอบด้วยนายอดุลสงดวงประธานคณะทำงานประจำตัวด้านสิ่งแวดล้อม นายวงศ์วชิระขาวทองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมอบจ.สงขลา นายบรรพตสิงห์หนูสจ.เขตหนึ่งอำเภอสะเดาคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมอบจ.สงขลา นายเพทายศรีไตรรัตน์ผู้ช่วยดำเนินงานสส นางนวรัตน์ฤทธิ์รักษาประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบโรงงานต้องสงสัย ในเบื้องต้นผลจากการตรวจสอบพบว่ามีกลิ่นเหม็นจากโรงงานยางพาราจริง หนึ่ง บริษัท ท็อปโครปเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดสาขาคลองแงะ พบว่ามีกลิ่นเหม็น สอง บริษัททัดวินจำกัดพบกลิ่นเหม็นเล็กน้อย สาม บริษัทหัวไทยรับเบอร์จำกัด ไม่พบกลิ่นเหม็น สรุปคือพบกลิ่นเหม็นตามคำร้องของชาวบ้านจริงจากบริษัทท็อปโครปเทคโนโลยี เบื้องต้นทางคณะทำงานและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมได้กำชับให้โรงงานเร่งแก้ไขดับกลิ่นให้เร็วที่สุดพร้อมได้ประสานอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเคร่งครัดต่อไปตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง
เล่าเรื่องเมืองใต้